สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Short Horror Game นะครับ วันนี้เราจะเล่น map Trick or Treat นะครับ เคล็ดลับหรือรักษา <laughs> ดูที่จะมีใครเล่นกับเราหรือเปล่า ถ้าไม่มีแต่ไปคนเดียวอีก อ่ะมาดูสิสามไหม สำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดแจ้งเตือนกระดิ่ง ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาก่อนรู้จักแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่จะเป็นปีแรกที่ฉันจะใช้เวลาคืนฮาโลวีนคนเดียว ฉันกลัวเล็กน้อยเกี่ยวกับมัน โดยเฉพาะหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อฮาโลวีนที่ผ่านมา ฉันจะไม่ไป trick or treat ปีนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคนร้ายคนนั้นยังอยู่ อืม มีแววละ ดูตรง โอเค เหลือสองคนละ อืม พ่อส่งข้อความมา ไหนดูสิ พ่อจะกลับบ้านตรงเวลาสำหรับฮาโลวีนใช่ไหม ไม่ได้ พ่อติดงานติดประชุมหมู่เอ้ย โอเค พ่อขับช้านะครับ พ่อแน่ใจว่าตำรวจอาจจะจับคนร้ายคนนั้นแล้ว โอเค ฉันควรดูหนังน่ากลัวเพราะฉันจะไม่ ไป trick or treat ปีนี้ โอเค ไปเพื่อน ข้างบนข้างบนเพื่อน โอเค ไหนดูหนังสิ มา ดูหนังกัน โอ้ ดูเพื่อนชาวพังมาก ใครมา เด็กๆ อ๋อ เด็กมาเล่น Trick or Treat นะครับ สวัสดี อ๋อ โอเค Trick or Treat เออยังไม่ได้เตรียมขนมอะไรเลยอะ ไม่มีขนมนี่มันฮาโลวีน <laughs> ใครที่ไม่ได้แจกขนมในวันฮาโลวีน คุณเกลียดฮาโลวีนเหรอไม่ได้เกลียดบอกว่าไม่ได้เตรียมเฉยๆโอ้โอเคโอเคโอเคแป๊บแป๊บแป๊บ ไปดูแป๊บนะ ว่ามีขนมหรือเปล่า จังจัง เจอจังจัง โอเคมีมีขนมอยู่นะบ้านเราโอเคไปดูสิ กระโดดดูแลทุกคน ไอ้เพื่อนไปเอาข้างบนหน่อย เออรู้งานรู้งาน ให้ treat or treat โอเคเด็กๆได้แล้วนะครับโอเคไปไปไป เด็กๆ ให้ก่อน ไม่จัด โอเคมีใครอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าโอเคไปครับเพื่อน ปิดประตูครับ ดูหนังต่อมา มารออยู่มา รออยู่มา Trick or treat ให้การรักษาลูกอม ไป การรักษาลูกอม ไปการรักษาลูกอม เพื่อนไม่สนเหมือนเราเลย เฮ้ยมีรอยสักที่หลังว่ะ อย่างเฟี้ยว เฮ้ยข้างหน้าเฟี้ยวกว่าอย่างแซบ สำรวจบ้านสิ ว้าวเด็กๆมาอีกแล้วโอ้ย โหแต่งตัวน่ากลัวนะเนี่ย เป็นโจรปะเนี่ยอะส่งขนมมาเนี่ย ขู่อย่างกับโจร เอาไป ลูกอมมีกลิ่นเหม็น สำรวจบ้านก่อน สำรวจทางหนีที่ไล่ก่อน เฮ้ย หาย โอ้โห ดูพระจันทร์สวยเกิน ดัก ดัก เฮ้ย มาคนเดียวเลยเหรอ มันเล่นมั่นใจนะเนี่ย มาคนเดียวเนี่ย โอ้ คุยกับนักเล่นกล เคล็ดลับได้ไหม เอาเคล็ดลับได้ไหม เฮ้ย ลูกอมหมด หมดเกลี้ยงเลยว่ะ ซูมเข้าไป เพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงเนี่ย อืม เพื่อนเป็นทานเจนหรือเปล่า เพื่อนบอกโดดด้วย เฮ้ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังคนนี้ เคล็ดลับหรือรักษา ให้เคล็ดลับได้ไหม ขอโทษลูกอมมึงหมด ไม่มีแล้วอะ ปิดประตู แล้วเพื่อนถอยหลังทำไม เพื่อนหลบ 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 เพื่อนหลบแล้วอะ มันเล่นตลกอะไรเนี่ย ไม่มีลูกอมเหรอ ในวันฮาโลวีนเนี่ยนะ หืม คุณจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งนี้ ทั้งหมดนี้ เพื่อนไปไหนละ เพื่อน แอบหลังได้ไหม ขออยู่ห่างๆ เพื่อน เพื่อนมองทำไม กลัวแล้ว อืม เคลียร์ของฮาโลวีนนะครับ เคลียร์ของให้หมด เล่นด้วยกันชนะได้ไกลนะครับ เพื่อนยืนดูอีกแล้วอะขอบใจนะ ไปเพื่อน เฮ้ย เดินเข้าบ้านเหรอ แล้วทำไมไม่เช็ดเท้า โอ้ อุ้ย จุกรู ขนลุก อีกแล้ว โดนอีกแล้ว เพื่อน ไปเพื่อน เพื่อนเล่นมาก่อนแล้วใช่ไหม ถึงรู้อะ เอาของมาไว้ โอเค เปิดโทรศัพท์ ไม่ทราบ ทำไมคุณถึง เก็บของฮาโลวีนเร็ว คุณยังมีสิ่งที่ยังไม่ชดใช้นะ คุณจะต้อง จ่ายสำหรับสิ่งนี้ก็คือเลือด ใครอะ ไม่มีลูกอมเหลือแล้วมัน ขอลูกอม เอามีตังเอาไหม มีมีอยู่หกร้อยโรบักกว่าๆเดี๋ยวโอนไปให้ไปซื้อลูกอมปิดประตูก่อน ฉันควรจะส่งข้อความถึงจัสตินว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อน อยู่ด้วยกัน อ๋อเพื่อนชวน เพื่อนชวนไป ปาร์ตี้ นะครับ อืม คนที่สวมหน้ากากยิ้มอ่ะ กล่าวว่าทุกคนที่รบกวนคืนฮาโลวีนของเขาเสียชีวิตในปีนั้น จัสติน โทษทีไอ้น้อง ฉันไม่อาจต้านทานการแกล้ง นายอ่ะ โอ้โห ฉันเดิมพันว่ามันเป็นแค่เด็กบางคนที่พยายามจะแกล้งเรา โอ้ย ให้เราไปพักผ่อนนะ ค้อน ฟาดได้ไหม โอเค โอเค เพื่อนอาจจะคิดถูกนะ ให้เราไปพักผ่อน แต่แบตนี่ไม่ลดเลยนะ แบตดีนะ แบตเต็ม ชาร์จเต็มนะ ชาร์จเต็มตลอดเวลา ไปนอนเพื่อน นำไปเลยครับ เพื่อน นำไปเลยครับ ไปไหนไปด้วยกัน โอ้โห สภาพห้อง นอน แล้วมาอะไร อู้ขนลุกโว้ย เพื่อน สำรวจเสียงในห้องใต้หลังคา ไป ไป จุกรู อู้ ลองดูดิ โอเคไป ไปที่ห้องนอน กลับไปที่ห้องนอน ทำไงอะ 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 ทำไง อู้ขนลุก ปิดประตู แล้วทำไงต่อ ว้า ตาย เรียบร้อยนะครับ สี่สิบห้า Robux เอาไปเลยจุกรู เกมเกมแอบบั๊กนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ <sighs> กดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับ
The ocean. Memories die out too hard. When we were traveling the mountains.